ถวายพระพรสโมสรทั่วพารา น้อมวันทานบทุกทิศวิจิตรสมัย พระบรมราชินีศรีแห่งไทย เคียงคู่องค์ภูวนัยไทยทศมิน บุญบารมีพระเมตตาประชาชน ประสบสุขสวัสดิ์ผลยนทุกถิ่น ทรงสืบสานผลกว้างไกลดังใจจิน สุขชีวินราชดำรงทรงพัฒนา เราประชาชาวไทยใจจงรัก รวมใจพักองค์ราชินีศรีสง่า ทรงเปี่ยมด้วยน้ำพระทัยไทยเมตตา ขอชนมายุยืนยง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นางสาวอัญมณีธีรสุด อธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ พร้อมด้วยข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการกรมตรวจบัญชีสหกรณ์